ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมพวกผมแอดเกมวันจะมาเล่นเกม Roblox อยู่แบบ Rogue Demon นะครับผมวันนี้จะมาเล่นปาน ตะวันนะครับผม โอเคมันมีอัปเดตเข้ามาครับปานตะวันผมอยากเล่นมาก แต่เล่นน่าจะเล่นรอบหนึ่งนะ น่าจะแค่นั้นแหละเพราะว่าเราเคยรีวิวไปแล้วไงเราจะลองไป ไอ้คนเดิมเลยผมยังอยู่เซิร์ฟเวอร์เดิมนะครับ ปั๊บปั๊บ เออ เลือดต่ำกว่าห้าสิบมันก็จะกดตามได้นะครับผมไอ้ปันอยู่ในหมู่บ้านชาติดาบนะครับ กูมัวแต่พูด เออ มาดิ แตก ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ากูตีไปแล้วเหรอเออช่างมันเถอะ เออโดนคอมโบมันหนึ่งทีอ่ะ นี่เดี๋ยวผมกดใช้ดูเริ่มผมโดนแล้วใช่ปะกูจะตายละเพื่อน ให้กูได้ใช้ก่อน มัว มัวแต่เล่นลืมดู โอเค ความตายเป็นความเร็วของผม เอาไปเอาไป อะไรวะเนี่ย ไปปานหมอกว่ะ ไอ้เชี่ยมันเร็วกว่ากูได้ไงวะ เออตายโอ้โห เมื่อกี้มันมีเน็ตเน็ตช่วงเน็ตผมหลุดด้วยนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับผม คนนั้นต้องกลับมาแน่นอน ความแค้นนะมันไม่เข้าใครออกใครหรอก มาแล้วมาแล้วนี่ไงกลับมากลับมาเขาเขาเขากลับมา เออโดนนี่ไปก่อนแล้วกัน เออ โหแม่งเคาน์เตอร์ เออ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 เตะหนึ่งดอก มันทำไมมันใช่แต่ท่านี้วะเนี่ย เฮ้ยก็ผิดลูกกูเตะ นี่มาแล้วนี่ skill นี้แหละทุกคน เออ เอาตายแล้วเหรอ โอ้โห ฮัลโหล เสร็จแล้ว คนนี้ก็ได้ ไอ้เชี่ยมีคนอยากสู้กูเต็มเลย แต่กูไม่สนไงกูจะเอาไอ้นี่ไง เออ มาดิเราสู้กับคนไม่มีทางสู้มามา เอาเอาเน็ตเน็ตผม ไม่สน เราไม่สนใครทั้งนั้น เราต้องสู้กับเราเพื่อน ได้ อุ้ยเชี่ยหลบไปได้ เออเตะ อุ้ยเชี่ย เอ้ยหลบเว้ย เออ เออตาย ฆ่าเร็วดีฆ่าเร็วดี ปล่อยเขาแล้วเฮ้ยแต่เขาโดนลุมอะใครโดนลุมไม่รู้แต่กู สู้ได้ไหม เฮ้ยมาแล้วมา อะไรวะเนี่ย เออ เออ มามา มามาเออปิวไปน้อง มาอุ้ย ไอ้เชี่ย ทะลุ เออปิวไป ป้าบ เอาตายเลย โอเค ใครสู้อีกไหมครับ คนนี้ละกัน กูรับจบแล้วเนี่ย กูไม่สนโลกเออมาดิ กูเตะเปิดงาน แต่เขาไม่เอากูต่อ มา มา มาดิ โอ้ยโดน ปาก จกเลย ป๊าบตายแน่นอน โดน combo สาม combo นั้นไปตายแน่นอนนี่มงกุฎขึ้นแล้วทุกคน นานแล้วปะวะคลิป แปดนาทีเองได้อยู่โอ้ นี่ไงจะละ ป้าบ เฮ้ยไม่โดน โอ้โหโดนมาสพายช เออเอ้ย combo ผิดไม่เป็นไร เพราะเมื่อกี้ skill มันไม่ต่อเนื่อง โอ ulti เออจุก โอ้ย โอ้ยบอดบอดแป๊บนึงติดพิษเฮ้ยติดพิษ โอ้โห ได้ดิ เป็นไงเจอเจอ skill ไปอุ้ยเชี่ยกูจะตาย เฮ้ยกูกด F ไปแล้วโอ้โหโลแตก เอาเฮียกูโดนอะไร มันมานี่ โอ้ โอ้โหแพ้โอ้โหมงกุฎที่กูทำมาโอ้ โอ้โห โอเคนะครับสำหรับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เพื่อเป็นเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อๆไปไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ